มันเป็นวาระแห่งชาติไปละหลังจากที่มันใหญ่โตเป็นธุรกิจธุรกรรมเป็นความบ้าของใดๆแต่ตอนนี้มันดันไปคาบเกี่ยวกับนักการเมือง นักการเมืองกลุ่มนี้ผมรู้จักดี เออกลุ่มนี้ไม่ปราณีอยู่แล้ว กลุ่มนี้ชอบเรียกอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้ว ผมเคยเจอผมเคยแวะไปทำธุระปะปังด้วย ยังไม่ทันอ้าปากไปถึงไหนเลยมันก็ถามถึงเรื่องผลประโยชน์อันนี้เรื่องจริง แต่ไม่เป็นไรอันนั้นมันไม่ใช่เรื่องเพราะผมไม่สนใจคนพวกนี้อยู่แล้ว มีถุงใต้ตาดีมากๆเลยใช้เลย ผมว่านะ <coughs> คนที่ปล่อยคลิปเสียงนี้มาคุณว่าใครอ่าคุณว่าใคร ไปกดก่อนเร็วคุณว่าใครพิมพ์ชื่อมาเด้ อ่าพิมพ์บอสก็ได้ ไปเร็วๆทุกคนใครไม่ได้ตัวนี้วันนี้จบแล้วนะ อยากให้ไปโหนกระแส วันนี้คนดังนั่งเคลียร์ก็ให้ผมไปผมไม่ไหว เขาให้ผมไปวันพฤหัสอีกผมจะไปดีไหม มิราเคิลใช้ดีมากๆจบ ผมบอกเลยนะว่า คลิปเสียงที่หลุดเนี่ย มันคุยกันอยู่แค่สองคน นักการเมืองไม่ทำให้หลุดอยู่แล้ว คนที่ปล่อยหลุดมาเนี่ย ก็แสบได้ใจ ก็แสบได้ใจ นะฮะหนึ่งในสองคนที่คุยกันนั่นแหละครับ คุยกันอยู่สองคนเป็นความลับมันมีคนหนึ่งที่ปล่อย ทุกคนเข้าใจปะ ตั้งใจปล่อย เพื่อ ให้ประเด็นไปลงที่คนอื่นบ้าง และเพื่อจะเบี่ยงเบนประเด็นว่าที่ทำมาทั้งหมดเป็นเพราะถูกคนอื่นรีดไถ ทุกคนไปกดและชำระก่อน ทีนี้เนี่ยตั้งใจปล่อยเอง และตั้งใจรับเองด้วย ว่าเป็นเสียงตัวเอง แต่ใครปล่อยไม่รู้ นะยอมรับว่าเป็นเสียงตัวเองแต่เทวดาไม่ยอมบอกว่าใคร ขอโทษนะ ถึงแม้จะไม่ต้องบอกว่าใครภายในห้านาทีผ่านไปเขาก็รู้แล้วว่าใครกัน แต่ว่าผมว่าตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย ที่ออกโหนกระแส น่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่ง นะฮะ จากคนที่คุยด้วยในสาย ในการเจรจา วันนี้บอสก็เลยเปลี่ยนท่าทีมาเป็นออกประกาศให้ทุกคนลบทิ้ง มันจะลบได้ยังไง มันเป็นไปไม่ได้ที่จะลบ มันไปแล้วทั่วทุกที่ ทำเป็นหวังดีอีกว่าอยากให้ลบ ถ้าไม่ลบจะดำเนินคดี ให้โอกาสลบจนถึงวันที่สิบแปด ห้าทุ่มห้าสิบเก้านาที ทุกคนถ้าฉะนั้นตอนนี้ ทุกคนรีบไป ไปโพสต์ไปแชร์กันให้สุดๆไปเลย เออ แล้วผมถามแบบโง่ๆ คุณจะมาดำเนินคดี ในข้อหาอะไร พี ดี พี เอ ก็ไม่ใช่ เพราะมันเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ คนส่วนรวม มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัว ข้อที่สอง พิสูจน์ได้ยังไงว่าใคร พูด เพราะฉะนั้นจะดำเนินคดีได้ก็ต่อเมื่อ เราจะได้เห็นหน้าอีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่บอสพอลถึงจะดำเนินคดีได้ก็ดีนะ ออกมาดำเนินคดีก็จะได้เห็นหน้ากันจะๆไปเลย เอาไป ผมว่าตอนนี้นะฮะ บอสพอลคง ถูกแรงกดดัน จากคนที่คุยด้วยในเสียงเสียงในสายนั่นแหละ ว่าทำอย่างนี้ได้ยังไง เอาไปปล่อยได้ไง ตอนนี้ คนนั้นน่ะ เทวดาคนนั้นน่ะ กลัวมาก เพราะไม่แน่ใจว่าจะมีอัดเสียงเอาไว้อีกหลายคลิปหรือเปล่า เออ เออ วงในว่ามีอีกหลายคลิปด้วยไหม ไม่รู้ เพราะฉะนั้นคนที่คุยกับบอส ตอนนี้นั่งไม่ติด เพราะว่าคุยกับพวกสไตล์นักการเมืองรีดไถอ่ะเขาระมัดระวัง แต่ว่าช่วยไม่ได้ เล่นกับคนที่โคตรฉลาด เขาก็ต้องแอบ record แล้วก็มาปล่อยใช้ในยามฉุกเฉิน แต่ปัญหาคือปล่อยไปแล้วน่าจะถูกอะไรสักอย่างหนึ่ง นะเออถูกอบรมบ่มนิสัยหรือเปล่า ให้รีบมาปฏิเสธวันนี้ว่าไม่เคยจ่ายเงิน เมื่อวานยังจ่ายอยู่เลย เมื่อวานนี้มีหลักฐานชัดเจนอยู่ในโหนกระแสว่า จ่ายไปมากมาย กับหลายๆคน แต่วันนี้บอกไม่ได้จ่าย แล้วก็บอกว่าวันนี้ไม่ในคลิปนี้ไม่เกี่ยวข้อง ต้องรีบกลับมากลับลำเพราะว่า แรง pressure จากเสียงในนั้นอาจจะสูงเทวดาอาจจะขู่แรงอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนรีบไปกดตัวนี้ก่อนเร็วๆอย่าช้า อย่าช้า และ ต่อให้อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่ามีแค่คลิปเดียวที่อัดไว้ ใครจะเชื่อ เทวดาหนาวเทวดากลัวว่าจะอัดเอาไว้อีกหลายคลิป เพราะฉะนั้นตอนนี้มันไม่ค่อยปลอดภัยกับใครใดๆทั้งสิ้นหรอกครับมันไม่เข้าใครออกใคร นะฮะทางที่ดีผมแนะนำคุณพอล ใช้จังหวะฉุกเฉินนี้ รีบไปมอบตัว แล้วพูดทุกอย่าง ชื่อเสียงเรียงนามอะไรพูดไปเลยแล้วคุณไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยดีกว่าเอออันนี้แนะนำมันไม่เข้าใครออกใคร นะฮะ ไปเร็วๆ Miracle Lifting อันนี้ผมแนะนำจริงๆนะ เหลือทางออกช่องสุดท้ายจริงๆช่องเล็กมาก ช่องเล็กมาก นะฮะช่องเล็กมากที่จะออกได้ รีบเลยฮะสารภาพเลย ไปหาเลย ให้ยอมเขาเลยเก็บไว้ เดินเพ่นพ่านไม่ดีนะฮะผมว่า ดูจากวิธีการแล้วแปลกๆแล้วไปเล่นกับเทวดาด้วย นะฮะอันนี้เรียนแนะนำด้วยความหวังดีนิดนึง นิดนึงนิดนึง แต่เรื่องบริษัท The Icon อะยังไงก็สำหรับผมผมว่ายังไงเดี๋ยวก็โดนอยู่แล้วเพราะลักษณะมันชัดเจนมีคลิปหลุดในการสอน มาด้วยเต็มไปหมดเลยบอสแต่ละคนไปหาดูเอาได้เต็มไปหมดเลยตอนนี้ ก็คือไม่ได้พูดเรื่องสินค้าเลย นะพูดเรื่อง การ motivate การโน้มน้าวให้จ่ายเงิน สองแสนห้าหมื่น ลงทุนครั้งเดียวแล้วใช้คำว่าลงทุนนะทุกคนใช้คำว่าลงทุน ไม่ได้ใช้คำว่าซื้อสินค้าเลย แล้วก็แล้วสิ่งที่น่าระมัดระวังมากก็คือว่าอธิบายด้วยว่าคุณซื้อแล้วห้าลัง แล้วคุณขายนู่นได้ลังหนึ่งคุณเหลือกี่ลังเหลือสี่ลังคุณขายได้ลังเหลือยังพูดง่ายๆว่า สินค้าไม่ต้องเอาไปจากบริษัท คำถามถามว่า และมันมีสต็อกสินค้าตามปริมาณที่ซื้อจริงไหมอันนี้ผมถามเฉยๆนะผมไม่แน่ใจ อยากให้ทาง The Icon มาตอบเพราะว่าระบบนี้มันเหมือน dropship อะเออมันเหมือน dropship ก็คือว่า ผมซื้อเซรั่ม พันหลอด ผมจ่ายสองแสนเป็น downline รายใหญ่แต่ผมยังไม่ต้องเอาไปนะเอาผมขายให้คุณ ผมขายให้คุณร้อยหลอด อ่านักเรียนเรามีอยู่พันหนึ่งหักออกไปร้อยเหลือเท่าไหร่ตอนนี้ผมเหลือเก้าร้อยก็ยังไม่ได้เอาไปจากพันหนึ่งยังไม่เห็นตอนนี้เหลือเก้าร้อยละ ตอนนี้เหลือเก้าร้อยละผมก็ยังไม่เห็นคนนี้เอาไปร้อยหนึ่งคนนี้ก็ยังไม่เห็น คนนี้ก็เอาไปขายต่อห้าสิบสองคน คนนี้ยังไม่เห็นร้อยหนึ่งผ่านไปหมดละ มีคนมาซื้อผมอีกสามพันอ่าจากเก้าพันลบอีกสามพันเหลือ หกพัน อันเนี้ย มันน่าสงสัยนะว่าสินค้ามีจริงตามการขายไหมแค่สงสัยนะไม่ได้ไปว่าเขานะ ผมว่าเส้นทางนี้สำคัญที่สุด สำคัญมากๆสำคัญมากๆธรรมดาซื้อมาขายไปต้องส่งสินค้าทันทีนะโอเคจบข่าว อ่ะ อันนี้ just idea แค่นั้นแหละผมไม่อยากคุยเยอะอะไรเรื่องเนี้ย โคตรน่าเบื่อเลย ไปเร็ว Miracle Lifting วันสุดท้ายมาทำมาหากินของเราดีกว่า Miracle Lifting วันสุดท้าย สามร้อย บิลเล็กเบิกของได้นั่นแน่ โอ้โห บิลเล็กเบิกของได้ โดยปกติ ค้าขายมันทำอย่างนี้ไม่ได้ ใครจะไปนั่งรวมบิลเล็กว่ามันครบไหม คุณคิดดู นั่งส่งให้เขา จบ ทุกคน Miracle Lifting ขายตรงๆขายผู้บริโภคขาย End User สินค้ามีใบจดแจ้งรับประกันผมทุ่มเทการทำงานผมรับประกันด้วยตัวเอง ใช้เช้าเย็นทาหลังอาบน้ำ หน้าสว่างกระจ่างใส ไบรท์ตึง เนียนรูขุมขน ที่กว้างๆมันจะเล็กลงอย่างเห็นได้ชัด ทาได้ทั้งหน้า ทั้งตาบนตาล่างลูดผ่านตาได้เลย ไม่มีใครเคยแพ้ ใครเคยแพ้พิมพ์มาบอกหน่อย มา กดตะกร้าเดี๋ยวนี้ราคาเนี่ยถูกสุดๆเก้าร้อยเก้าสิบเก้า วันนี้เป็น last day จริงๆไม่ใจอ่อนแล้วนะ ตุนได้ตุนเลยเหลือสามร้อยยี่สิบแปดบาท